คงไม่หาอะไรอีกแล้วเนี่ย
อุ้ย
คือเจอแล้วเจอของดีแล้วได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าตันป้องมันยาวดีจะฉีดแล้ว
ขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่อะพี่
สองแสนเจ็ดครับ
โอ้
ถ้าปลูกแรกๆเลยก็หนอนกอนี่แหละครับ
อืม
หนอนกอก็มาพอโตขึ้นมาหน่อยก็พวกใบเหลืองนี่แหละ
อื
ใบเหลืองใบไหม้ใบด่างเนี่ย
ม อืม
ฉีดแล้วไม่หายมันก็ต้องฉีดไปเรื่อยอ่ะพวกเคมีอ่ะ
อืม อืม
จนฉีดจนจนท้ออันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะฉีดแต่เพียวอย่างเดียว
โอ้โห
ฉีดแล้วใบเขียว
อืม
ยอดตั้ง อ้อยพุ่ง
อืม
โรคแมลงก็ไม่มี
อ๋อ
ผมว่ามันจบเลยเนี่ย
ก็คือ
ตัวเดียวฉีดไปตามสบายครับไม่ต้องระวังอะไรเลย
อืม
มือไม้เปียกก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องระวัง
อืม
ถ้าพวกสารเคมีนี่ไม่ได้เลยลองมาหมดแล้วมันค่าใช้จ่ายมันสูงมันก็เห็นผลตอนฉีดนะครับ
ครับ
พอหยุดฉีดมันก็มาอีกก็เลยตัดสินใจลองมาฉีดแต่เพียวจบเลยครับ
เห็น อืม
พวกเชื้อราพวกใบลายใบจุดพวกนี้หายหมดอยากให้ลองลองซื้อไปฉีดดู
อืม
อย่าเพิ่งผมพูดอย่าเพิ่งไปเชื่อผมแล้วจะรู้ว่าโอ้มันดี ดีดีจริงๆ